แล้วเราก็จะนำผลที่ได้มา
ทีมวะ
ช่วยกันวิเคราะห์กันในกลุ่มนะครับ แล้วต่อมาเราก็ จะมาอธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ทฤษฎีที่เราจะเอามาใช้ในการอ้างอิงนะครับ ตัวนี้จะเป็น gas law นะครับผม ซึ่งในการอ้างอิงตัวนี้พวกผมจะขอเอามาใช้ ในการลักษณะการแปรผันนะครับ
เคยเออเออเออใช่
แล้วก็ต่อมาคือเกี่ยวกับเรื่องอากาศร้อนลอยตัวนะ ครับ
cut and paste
ทุกท่านคงจะเคยเห็นตัวเทียนนะครับ เวลาจุดไฟปุ๊บแล้ว
เอ้ยแต่เมื่อวานมันเขาไม่ได้ใช้สไลด์นะ
ตัวเทียนมันจะ
ทำแสดงว่าทำสไลด์ใหม่
มีไฟลุก ขึ้นไปนะครับ ก็ การที่อากาศร้อนลอยตัวขึ้นนะครับ เพราะว่ามันมีความหนาแน่นต่ำเพราะว่าอากาศบริเวณนั้นเกิดการขยายตัวนะครับผม อากาศ ความหนาแน่นที่ต่ำก็จะลอยขึ้นสู่ที่สูงนะครับ ออกซิเจนบริเวณที่มีไฟก็จะต้องมีไม่ต่ำกว่า สิบหกเปอร์เซ็นต์ จึงจะทำให้ไฟติดได้นะครับผม แล้วนี่ก็จะเป็นขั้นตอนการทดลองของเราครับ เราได้ใช้ตัวแปรที่ใช้ในการทดสอบ สาม ตัว นะครับผม ก็คือจำนวนเทียนซึ่งจะบอกถึงปริมาตรความร้อน ปริมาตรของภาชนะ แล้วก็ความสูงของเทียน ซึ่งเราจะมาดูลักษณะของอากาศด้านในแบบคร่าวๆครับ แล้วตัวแปรตามที่เราคิดว่ามันน่าจะเปลี่ยนก็คือผลต่างระดับความสูงของน้ำ ซึ่งมันจะบอกถึงความดันด้านใน ขณะ มีเทียนจุดอยู่ก็คือไฟยังไม่ดับครับ การ การที่ทดลองได้ดีก็คือเราต้องมีการควบคุมตัวแปรใช่ไหมครับ โดยเราได้เปลี่ยนเทียนทุกการทดลองซ้ำ หมายถึงว่าการทดลองครั้งหนึ่งเราอาจจะทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้งครับ แล้วแต่ว่ามันจะสะดวกในการทำซ้ำมากน้อยเพียงใด แล้วก็ เราจะจัดความสูงของเทียนให้เทียนมีระดับความสูงที่เท่ากันในทุกการทดลองนะครับ แล้วก็เราจะเช็ดแก้วน้ำ หรือภาชนะด้านใน ในแต่ละการทดลองซ้ำนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็คือเมื่อทดลองเสร็จปุ๊บ เราก็จะทิ้งเอาไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วทดลองใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น วิธีการ ทดลองของเราครับ โดยด้านในก็จะมีไม้บรรทัดติดเอาไว้ เป็นอยู่กับภาชนะ แล้วเราก็จะทำการเปิด ไอ้ตัวจุกก๊อกตรงนี้เอาไว้ขณะ ขณะที่ ที่จุดไฟนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ประมาณ สองถึงสาม วิเราก็ทำการอุดมันเอาไว้ นี่ก็คือเราจะขอเรียกว่าเป็นระบบเปิดนะครับ แล้วก็ถามว่าเอ๊ะแล้วผลต่างความสูงของระดับน้ำมันบ่งบอกถึงความดันได้ยังไง ก็ดูจากสมการตัวนี้ครับ ซึ่งมันจะบอกในทางด้านของแนวโน้มมากกว่า ที่จะเป็น ในเรื่องของตัวเลขนะครับผม ต่อมาเราก็คิดว่าเอ๊ะแล้วถ้าสมมติว่าเราจุดไฟจากด้านในล่ะ ก็คือว่าใช้ใช้เป็นปืนแก๊สนะครับ ที่พวกเราได้ ทำการทดลองเอาไว้ นะครับผม แล้วก็ยิงแก๊สจากด้านใน แล้วก็ให้ ให้ให้เทียนมันติดจากด้านในนะครับ แล้วก็หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วแก๊สตัวนี้มันจะมีผลกับผลต่างระดับความสูงของระดับน้ำหรือเปล่า แล้วก็บอกไว้เลยว่าเราได้ทำการทดลองในการจุดไฟเอาไว้ สักพักหนึ่งแล้วก็ลองหยุดแล้วก็ดูระดับผลต่างของระดับน้ำก็ปรากฏว่ามันก็ไม่มีผลนะครับ อันนี้ไม่ได้จุดเทียนครับ เพียงแต่จุดจุดไฟจากตัวตัวนี้ครับ ตัวแรกก็คือทดลองปัจจัยของจำนวนเทียนต่อความสูงของน้ำนะครับ
อุปกรณ์มันหาได้ดีเหมือนกันนะ
ก็เราทำการทดลองแล้วเราก็เอามาพลอตใส่กราฟนะครับ โดยจะเราจะพลอตระหว่างจำนวนเทียนซึ่งเป็นเล่มและผลต่างความสูงของระดับน้ำนะครับผม แล้วเราก็ลองเอามาดูแนวโน้มมัน ซึ่งการทดลองของเราจะทำเป็นตาราง แต่ว่าเราจะเอามาใส่กราฟเพื่อให้ดูได้ง่ายๆครับ ลักษณะง่ายๆ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นลักษณะที่มันจะเป็นฟังก์ชันลดนะครับ อันนี้คือเป็นระบบปิดนะครับ ก็ทำในระบบปิดก่อน
ฟังก์ชันลด
คือจำนวนมีจำนวนเทียนหนึ่งตัวสองตัวสามตัว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นระบบเปิดครับ คือที่ว่าเราสามารถปล่อยให้อากาศออกเข้าออกได้ได้ในช่วงสามวินาทีแรกครับ เราก็จะให้แนวโน้มเป็นอย่างนี้ แล้วก็จะเราก็ลองเอามาใส่สมการดูก็จะได้เป็นแนวโน้มอย่างนี้ครับผม ต่อมาเราก็จะลองเอาสมเอากราฟทั้งสองตัวนะครับ ลองเอามาใส่ใส่เข้าไปในตัวกราฟเดียวกัน ก็จะเห็นแนวโน้มที่แตกต่าง แล้วก็จุดสตาร์ทที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งตัวจุดสตาร์ทนี้เดี๋ยวผมจะขอเอามาอธิบายในภายหลังครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่สองครับ ทดลองจากปริมาตรอากาศในภาชนะ โดยเราได้เปลี่ยนเปลี่ยนระดับปริมาตรภาชเปลี่ยนภาชนะจำนวนปริมาตรของภาชนะ โดยการเปลี่ยนระดับความสูงของของตัวภาชนะเองครับ แล้วก็ลองเอามาพลอตเอาเอามาทดลองระหว่างปริมาตรกับความสูงแล้วก็มันพลอตกราฟนะครับ ในตัวนี้จะเป็นลิตรครับปริมาตรก็จะมี ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดแปด แล้วก็ หนึ่งจุดสอง ลิตร แล้วก็ได้ระดับผลต่างความสูง แล้วก็ลองมาพลอตกราฟเหมือนกันนี้เป็นในระบบปิดครับ ส่วนต่อมาในระบบเปิดก็จะได้ทำเช่นเดียวกันครับ แล้วเราก็ลองเอามาใส่ในกราฟเดียวกัน ซึ่งด้านบนก็จะเป็นระบบเปิดนะครับ ซึ่งจะเหมือนมีแนวโน้มที่เหมือนกับกราฟก่อนหน้าการทดลองก่อนหน้านี้ที่จะเป็นลักษณะเป็นฟังก์ชันเพิ่มนะครับผม ก็จะมีจุดสตาร์ทที่แตกต่างกันเหมือนกันนะครับ ต่อมาครับ ความยาวของเทียน ความยาวของตัวเทียนก็คือเทียนสั้นกับเทียนเทียนสูงนะครับ ก็คือเราจะลองใช้เทียนสามเซนหกเซนแล้วก็เก้าเซนลองเอามาจุดในจุดในตัวแปรควบคุมที่เรากำหนดเอาไว้
พี่เคยทำไหมแบบนี้
โดย fix ปริมาตร fix ทุกอย่างเอาไว้นะครับ
เทียนสูงๆมันเอาไว้ทำอะไรอะ
แล้วเราก็จะจะได้เป็นเป็นประมาณฟังก์ชันลดในระบบปิดนะครับ
อากาศมันจะลดลง
ซึ่งผมก็สงสัยเอ๊ะมันมีผลจริงด้วยเหรอ
มันจะใช้ออกซิเจนตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ข้างบนแก้วลงมา
ผมก็เลยลองเอามา จับจับกับเวลาดูนะครับ เวลาในการเผาไหม้นะครับ ก็จะลักษณะเป็นฟังก์ชันลดเหมือนกันครับ
คือ เทียนสูงใช่ไหมเทียนต่ำเทียนต่ำปุ๊บมันก็จะ
ใช้ล่างล่าง
มีออกซิเจนอยู่ข้างบน
ต่อมาในระบบเปิดนะครับซึ่งสอง
คือข้างบนมีออกซิเจนเยอะไง
อันก่อนหน้านี้ก็จะเป็นระบบปิดก็คือจะ
จะดับช้ากว่าแต่ถ้าเทียนสูงปุ๊บเนี่ย
มีในเรื่องของผลต่างความสูงกับระยะเวลาที่เป็นตัวแปรตาม
จะดับเร็วกว่า
ส่วนในตัวนี้ก็คือจะเป็นของระบบเปิด ซึ่งเมื่อเราเอามาดูแล้ว มันจะแทบเรียกได้ว่าไม่มีผลกับ ความดันหรือผลต่างความสูงด้านในเลยนะครับ แล้วเราก็ลองเอามาจับใส่
กี่นาทีกี่นาทีพี่ present
กราฟเดียวกันอยู่ครับ ก็จะให้แนวโน้มเหมือนกับ
กี่นาที present
ไอ้แนวโน้มที่แตกต่างกับก่อนหน้านี้สองการทดลองก่อนหน้านี้ครับ
สิบ
โดยที่ว่าจะมีข้อที่เหมือนกันก็คือว่าจุดสตาร์ทที่แตกต่างกัน แล้วก็ระบบเปิด การทดลองของระบบเปิดจะมีจุดสตาร์ทที่สูงกว่าของระบบปิดนะครับ